เกิดมาเป็นคนไม่เห็นแสงตะวัน ได้ยินชื่อจันไม่รู้เป็นสี อะไร นักโทษชะตากรรม แค่เป็นนักโทษชะตากรรม
ครับวันนี้พี่น้อง เสื้อแดงเราก็มาเยี่ยมเพื่อนเราที่เรือนจำนะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะ มีพี่น้องมาเยี่ยมน้อยหน่อยนะครับก็อยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่เป็น พี่น้องเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับถ้ามีเวลาก็อยากจะเชิญชวนให้มาเยี่ยมพี่น้องในเรือนจำนะครับไม่ว่าจะเรือนจำที่ช่วงที่หลักสี่นี่ก็ดีหรือจะเรือนจำที่คลองเปรมก็ดีนะครับ ตอนนี้จะมีคนมาเยี่ยมน้อยหน่อยขอให้พวกเรามาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าถ้ามาเยี่ยมพี่น้องเราแล้วก็จะมีกำลังใจหลายๆท่านเนี่ยอยู่กันเป็นปีแล้วนะครับขอให้เราพวกเราถ้ามีเวลาสละเวลาสักนิดหนึ่งนะครับมาเยี่ยมพวกเรานะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เรือนจำทุกท่านนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับขอบคุณมากครับ
นักโทษชะตากรรม